เก็บเห็ดเด้อ เก็บเห็ดบดเด้อพี่น้องเก็บเห็ดบด <laughs> เอาไปเอามาเห็ดอยู่หน้าบ้านแม่แก้วซะเลยจักดอกพี่น้องที่เด่นหน้าบ้านคุณแม่
เฮ็ดอยู่หน้าบ้าน
จักดอกลายได้ฟ้าทางนี้ฟ้าน้องฟ้าใสฟ้าใสเก็บฟ้าใส บ้าบ่ได้เก็บง่ายเลยพี่น้องไอ้ค่าแอป เอ๊ะกำลังออกอ๋อฟ้ากำลังออกฟ้า
เก็บแนวใด
เขาเก็บแนวใดสะ บิเอาเลยเลย อ่าพี่น้องป้องไป
ฝนกระตกพี่น้องตอนนี้นะบรรยากาศแบบ
ฝนตกเปียกบ่เลย
ดีเด้
เอาฟ้า
<laughs> บ่บ่ให้มันเหลือซากแล้วบัดนี้
โอ้ย เก็บยากเด้อพี่น้องเก็บเห็ดบดนะ เนาะ บ่ออก
<laughs> หมุน หมุน
แม่ เอาบ่ได้ โอ้ยหมุนเลยพี่น้องเอ้ยเป็น มันแหน่นแฮง โทรศัพท์แม่บ่
พู
โอ้ยฝนตกพี่น้องเอ้ยเปียกบ่เลย โอ้ย มันอยู่ได้ของมันวะ เออมีโตเอาง่ายก็เอาง่ายเนี่ย
อืม
เอาไปตื่มกันไก่บางเอามาพี่น้อง อืมตัวนี้กำลังจูมโอ้ย นางเก็บ
ว่าเก็บเห็ดบดอ่ะ
จ้า
เอาเลย
หาเห็ดใกล้ๆบ้านนี่แหละ
หาง่ายกะด้อ
พ่อท่านเอามาแต่หน้าเลยค่ะบ่ไร ไป ไปไปแกงพี่น้อง สุมเฮาสิพากันไปแกงพี่น้อง เฮาสิพากันไปแกงเห็ดบด
ฝนตกฝนตก
ไปเอาไปใส่หมูมันฝนก็ตกสบายดีจ้าพี่น้องสบายดีสบายดีพี่น้องยามแรงๆเด้อ อยู่ครัว คุณแม่แก้ว กับน้องฟ้าใสจ้าพี่น้อง ต้มปลาข้อเบิ่งใจละหอดกันได้แล้วเถา ปรุงแล้วพี่น้องปาดนางกำลังสิตักไปกินนางหิวแฮง จากกระปนกันลูกปลาขอกับปลาอันนั้น ตักเอาปนกัน
เอา เมื่อยมาแต่เฮือน
ต้มปลาข้อ
อาจารย์เฮ็ดอยู่
น้องฟ้ากินกับข้าวเจ้าเด้อลูกเด้อจังบ่พิษกระเพาะเด้อเจ็บกระเพาะแห้งๆน้องฟ้า สิกินก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นหิว สาวสุปนีสิมาแกงเห็ดบดพี่น้องบาดนี้ เมนู ตอนแรกของเราจะเป็นต้มปลากับแกงเห็ดบดเด้อพี่น้องแกงเห็ดบดคอนบ้านเฮาเอง แล้วก็จะมีผักติ้วกับผักติ้วบ้านนอกบ้านนาเฮาเองบ่ได้มีสาร อะไรทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ผักอีตู่พี่น้อง ผักนางตู่ผักอีตู่บ้านเฮานั่นล่ะพี่น้องผักนางแมงลักบ่อิหยังเกาะ
แมงลัก
แมงลัก <laughs> เว้าบ่เป็นพี่น้องจ้าภาษาไทย
แมงลัก
โอ้ยสะออนอ่าใบอันนี้เด้ น้องฟ้าใส
สบายดีจ้า
เพิ่นสิไปกินข้าวเพิ่นหิวแฮงพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาแต่โรงเรียนเอาเอากระโตกน้อยนะลูกกระโตกน้อยนะมาใส่
ไข่ต้มแบบ
ไข่ยังแบ่งเอาให้น้องเอาน้องเมื่อแล้วก็จะเอาไว้กิน
เอาไว้เด้อเอาไปกองกินไว้
เออ เดี๋ยวแม่สิใส่ตู้เย็นไว้ให้ มาพี่น้อง เอามาทำการหั่น เห็ดบดเลย หั่นเอาหั่นเอา มันจะกินง่ายเนาะสำหรับแขว เริ่มทำการ หั่น หั่นเห็ดบดพี่น้อง มา ตอนนี้เห็ดบดกำลัง พอดีแซ่บพี่น้อง ฝนตกตอนนี้ฝนรินอยู่เลยพี่น้อง ฝนตกฝนรินพี่น้องจ้า หม้อก็จะเป็นสีดำๆแน่เพราะว่าใส่ฟืนนำพี่น้อง สาวสุปนีสิ นี่ เราต้องเอา ต้องหั่นพี่น้องต้องกินง่ายนี่ มันเป็นเห็ดขอน เมื่อกี้ เมื่อกี้นี่ไปเก็บก่อนพี่น้อง ไปเก็บ ในคอนในหน้าบ้านแม่แก้ว <laughs> บ่ได้เห็นเด้ ตะบางเพิ่นเห็น ตะบางเพิ่นนั่นเพิ่นเป็นคนหามาแต่นาเนาะ เพิ่นก็เลยชินกับเห็ดในคอนเพิ่นเลยแนมติบ่ ก็เลยเห็นในคอน เก็บมาแกงใส่กันนะจ๊ะ เอาเอาแบบนี้ ยังอ่อนนิ่มๆอยู่ได้พี่น้อง อืม หนูลืมถ่าย ลงเฟซให้พี่น้องเบิ่ง มื้อเว้นนี่กะ อันลงไปบ้านน้องดาว
ใช่ไหม
เป็นหยังโทรศัพท์
อิ่มแหละ
อิ่มเลย
สองบ่วง
อิ่มเลยมา อิ่มเลยมาอันตำแจ่วให้แม่เด้อลูก
สองบ่วง
เห็นบ่เอาไม้มาเสียบเอาไม้มาเสียบบักพริกให้แม่เนี่ย
กินหลาย
เอาไม้มาเสียบบักพริกตำแจ่วเด้กินกับต้มปลาขอใหญ่ กินหลายๆก็แน่นกระเพาะอีกแล้วลูกเอ้ย จุกอีกแล้ว เพราะว่านางจะเป็นกระเพาะพี่น้องเอ้ย กินหลายบ่ได้ แกงเห็ดบดต้องใส่ อันข้าวเบื่อ น้ำยานางแซ่บพี่น้อง สูตรเห็ดบดนี่ ฝนตกแย่ๆอยู่ โอ้ยตกลิ้นว่าแม่นเดือนสิบบาทนี่ นี่จ้าฝนตกลิ้น แกงใส่กันเลยเห็ดขมนี่ เห็ดขมเห็ดบด แซ่บ ฝนตกปั๊บก็ออกปั๊บเนาะเห็ดก็ได้ มันมันออกใน ในอันนี้ ในตอ ตอหน้านี่เนี่ยไม่ต้องเอาในตอหน้านี่นี่ เพราะว่าอยู่เฮือนตออยู่เฮือนก็ออก เก็บตออยู่เฮือนกิน แล้วเรามาหั่น หั่นซะก่อนผู้เฒ่าจึงกินน้ำได้เนาะพี่น้อง แล้วก็จะมาใส่น้ำยานางแกง ไปหานาโคกเด้ มื้ออื่นนี่สาวไผ่ไปหานาโคก แกงเห็ดบดบ้านเฮาก็แซ่บแนวหนึ่งเด้พี่น้องรสชาติมัน เห็ดบดบ้านเห็ดบดของ ของธรรมชาติ บ่แม่นเห็ดบดปลูก เบิ่งดอกมัน มันเป็นดอกหนาๆแบบนี้พี่น้อง เห็นบ่ เดี๋ยวน้องสาวจะให้เบิ่ง นี่เลยดอกแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่น้อง คุณพ่อ อืมฝนตกดินพ่อเอ้ย เมื่อยบ่พ่อ ไปรับจ้างเมื่อยบ่ คุณพ่อไปรับจ้างเมื่อยพ่อ
น่ะตกโลด
ตำแจ่วพี่น้องมาเนี่ยบ่แม่นแจ่วดอกตำหมักพริกพี่น้อง
ยามแมลงมา ไปก้นมาตูมกะยามแมลงมากะ
น้องไผ่เงินจ้า
ตกโลดพ้นกะสบายดีพี่น้องมาเด้อเฮ็ดกินนำกัน
นางไปรับจ้างมา นางก็ได้ไปรับจ้างหัวหยึงหัวยอง
หนากระดาษ หนากระดำดำหัวยังยองค่ะ
เอ้
ซัพพอร์ตกับบาปานตอนนี้
ย สาวพรไปรับจ้างได้พี่น้องมื้อนี้สาวพรน่ะ ไปรับจ้างปิดตัวดินได้เท่าใดได้จักแสน
ที่ได้มาได้นะ ฝนตกมาได้สามแสนปลายสามสาม
ปาด ยืมซื้อรถวิโรหน่อยเด้อ เงินตั้งสามแสนโข
มันบอกพอสิเออสามแสนกีบบ้านอันเฮา
ว้าแพงมายังไผ่อันนี้นะ เสียไว้เฮ็ดแนวเป็นพวงอยู่จักแม่นพี่สร้างเพิ่นหอยไว้นะสู
สามแสนกีบบ้านเฮา
พี่น้อง แกง แกงอ่าเฮ็ด แกงเฮ็ดบดบ้านเฮา นี่ สิแกงแต่ว่าบ่ได้ใส่น้ำยานางซ้ำพี่น้องเอ้ย ขาดย่อง มา
หอยเพื่อจะแต่ย่ามไป
หอยก็เอาออกแน่จ้า ใส่สมอืม สาวไผ่กำลังตำบักพริกใส่
มีเตาอยู่เทิงเฮ็ดเตาอยู่เทิงกับเฮ็ด
ใส่กระเบือลงไปพี่น้องโอ้ยกำลังเป็นตาแซ่บ เมนูของเฮามื้อนี้ก็จะเป็นต้มปลาข่อใหญ่นะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาต้มแล้วแล้วอันนี้เดี๋ยวเฮาจะมา อันนั้นเบิ่งสิคนให้เบิ่ง โอ้ยหัวมัน
มันได้เสียบแล้วก็คือบ้านเรือเมื่ออัน
เสียเราเพื่อเพื่อเอื้อยเด้เพื่อเอื้อยแบ่งเมื่อ เสียบรถมันสิเป็นซองสวย วันนี้เขาจะแบ่งเมื่อเขาบ่ได้กินหนี เพราะว่าไอเทพไทยเมื่อก่อนแล้ว แกงแล้วเขาก็ปั่นกันพี่น้องเอ้ยเขาก็แบ่งเอาของกินก็แบ่งเอา ผู้เมื่อก็เมื่อก่อนแหละ อืมเสียบเสียบเสียบ ไผ่ มันคือว่าออกไอายทวนๆคักแต่
แดงนัว
ปลาแดกลงไป
จะซื้อมามื้อนั้นน่ะเต็มอยู่ บ่เต็มมันหักบ่แซ่บ ตำบักหุ่งก็แซ่บ
ซื้อมื้อนั้นได้หายนางคิวเลย บ่ได้เอามาเลยเอาออกมานำ อ่ะกลิ่นมันแสบ <laughs> กลิ่นกลิ่นปลาแดก
แกงหน่อไม้ก็แซ่บได้
แสบกว่า เอื้อยบ่ได้ใส่เบิด ใส่ปลาแดกตอนนำ ใส่มือกัน
เออก็ใส่ปลาแดกตอนนำ
ใส่ปลาแดกตอนนำใส่แหละอันเดียวอันน่ะตองเฮา
อ่าทีเด็ดพี่น้องปลาแดกตอน
อยู่ที่ตอนปลาแดกค่ะ ตอนปลาแดกตอนใส่
ฝนกันตกลิ้นจักหน่อยพี่น้องได้บรรยากาศพอดีนอนม่วนเด้อ
กินแล้วเนาะ ฝนตกลิ้นแกงเห็ดบดพี่น้องเอ้ยหาใส่ได้บ่หันจะแกงเห็ดอันปวกแกงเห็ดดินเนาะ
อยากดิต้องบ่ได้เฮ็ด
ดินเนาะซุมเฮาพากันไปหาเนาะ
เดี๋ยวอยากกินแกงเห็ดเพาะเด้
โอ้ยแม่แกงเห็ดเพาะได้เนาะแม่
ฮะ
เออ
เออฝนตกนี่เนี่ย
เอามา
มันแดดแห้งๆอย่าเอาพริกเฮาลงน้ำเด้อ ฝนตกแห้งๆมันก็สิเริ่มออกแล้วบาดนี้มันยัง
ยังบ่ได้ส่งปานใดฝนตกอีกแล้วอุ้ยใส่สิหายแล้ว
อุ้ย ปันกับโปสู้ ผู้ใดเอามา
ใส่ดีแล้วขูดออกว่าสิใส่ขูดี
อ อะไรอะมันคือเป็นอย่างนี้
ขูดนะ
มอดเมะยังก็ อุ้ยอ่ะ น่ากลัว
สีมันก็สิบ่งามคือเฮาใส่อัน
ชิมได้มันอิ่มแล้วบ่
กินแต่น้ำ โอเค
ใส่แมงขนูนด้วยเนาะ
พอ อืม แซ่บ แซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลายแป้งนัวก็ได้ ทีเด็ดอยู่ที่แป้งนัว กับปลาแดก
หอ
ตำจีมพริกตำเจียว
มบาทะลุจอมาเลยติ <laughs>
โอเคบัดนี้เนาะ โอเค
นัวแฮง
แซ่บบ่โอเคเนาะ
แซ่บ
เฮ็ดกินเรียบร้อยพี่น้องสองเมนูมื้อนี้ ก็จะเป็นแกงเห็ดบด ต้มปลาขอ
ต้มปลาขอ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง เป็นกำลังใจ
ไทยผสมลายค่ะเออผสมลาวค่ะ
ใจผสมลาว เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเป็น
ต้มปลาขอ
จ้าบ๊ายบายสวัสดีสวัสดี